เดี๋ยวผมขอถามเบื้องต้นเลยแล้วกัน
เอ่อ
คือผมอยากจะรู้นะฮะว่าบรรยากาศเนี่ยนะฮะณขณะนี้เนี่ยเห็นบอกว่าอัตราการเข้าพักเนี่ย แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้มันสูงขนาดนั้นเลยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
อันนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ชานเมืองกรุงเทพนะครับ ซึ่งถ้าติดตามข่าวเนี่ยช่วงที่สบคแล้วก็รัฐบาลมีการผ่อนปลน ปรากฏว่ารถติดมากที่จะไปหาดบางแสนนะฮะครับ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าคนเนี่ย อั้นกัน พอเวลารัฐบาลสบคเปิดปลดล็อกก็อยากจะไปเที่ยวกันนะฮะอยากออกจากบ้าน ซึ่งโรงแรมที่รับบริหารที่ระยองเนี่ยเราก็เห็นนะฮะว่าช่วง weekend เนี่ยขึ้นไป แปดสิบห้า เก้าสิบ บางแห่งก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่เซ็นทรา ที่มาริสจอมเทียนที่เรารับบริหารเหมือนกัน ก็ weekend ที่ผ่านมาประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้
ครับ แต่แต่ว่าช่วงช่วงช่วง
อัน
weekday นี่อาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับ
กลับกลับ อันนี้เราประเมินว่าเพราะอะไรครับ เพราะอัดอั้นเหรอครับ หรือหรือว่าเพราะว่าเป็นกลยุทธ์ของโรงแรม หรือเป็นเพราะอะไรยังไงครับ
คือผมว่าเป็นลักษณะเอ่อ nature ของคนนะฮะถ้าเราสังเกต ช่วงที่จีนเขาเปิดช่วงเมเดย์ ตอนนั้นที่โปรโมทให้ท่องเที่ยวในประเทศช่วงนั้นนักท่องเที่ยวชาวจีนก็เที่ยวในประเทศค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ก็ก็ behavior พฤติกรรมของคนก็จะเป็นแบบนี้ครับว่าคนเนี่ยเหมือนกับเป็น เป็นสัตว์สังคมอะฮะคือชอบเดินทางชอบท่องเที่ยว นะครับ
อืม
กลับกลับ อ่าแล้วถ้าเกิดว่าประเมินแนวโน้มนะครับ คือตอนนี้เนี่ยอ่ามันมันจะมีการ เข้าพักเข้าท่องเที่ยวแบบนี้ฮะ โดยเฉพาะ weekend เนี่ยในอัตรา แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ไปไปยาวนานแค่ไหนอย่างไรครับ
คือคืออย่างนี้นะครับคือต้องดูภาพเอ่อภาพใหญ่ก่อนว่า ข้อมูลเชิงสถิติที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ย รายได้นักท่องเที่ยว ของประเทศไทยอยู่ที่สามล้านล้านบาท เป็นรายได้นักท่องเที่ยวต่างประเทศสักสองล้านล้านและในประเทศสักหนึ่งล้านล้านนะครับก็คือหนึ่งในสามนั่นเอง นะครับ แล้วก็ไตรมาสหนึ่งซึ่งตอนนั้นได้รับผลกระทบจากโควิดไม่มากเนี่ยก็ประมาณสักสามแสนกว่าล้าน ฉะนั้นก็เหลือมาสักเจ็ดแสนล้านที่เหลือสำหรับตลาดในประเทศ แล้วก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เดินทางปีที่แล้วมาหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้าน คนครั้งนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าประชากรมีอยู่เจ็ดสิบล้านคนเอาเจ็ดสิบล้านหารหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็ออกมาสองครั้งครึ่งกันโดยประมาณนะครับก็แสดงว่าคนไทยคนหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งเที่ยวมา สองทริปหรือสองครั้งกว่าๆเท่านั้นเอง แล้วก็รายได้ส่วนนี้เนี่ยประมาณหนึ่งล้านล้าน ก็คิดว่าเป็นเค้กที่ รัฐบาลเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่า ในเมื่อมีเรื่องโควิดก็จะพยายามโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศก่อนนะครับอันอันนี้เป็นเหตุผลนะครับ ก็มองว่าช่วงนี้ตลาดในประเทศ เป็นตลาดที่ที่ผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยก็หวังที่จะได้เค้กส่วนนี้กันนะครับจึงมีการโปรโมชั่นทุกอย่างออกมา เพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไทยเนี่ย เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดหรือในภูมิภาคต่างๆแล้วก็มีนักท่องเที่ยวไทยกลุ่มหนึ่งซึ่งในอดีต ก็สังเกตนะฮะชอบไปเที่ยวต่างประเทศไม่ว่าจีนญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันหรือแม้แต่ในยุโรปนะฮะแต่ตอนนี้ไปไม่ได้ละ นักท่องเที่ยวส่วนนี้ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวระดับบนที่เขามีกำลังที่จะ afford พักราคาสูงๆได้ในประเทศครับ
ค่ะนะคะเอ่อคุณ
อ๋อ ก็คือจากต่างประเทศก็เลยเข้ามาในประเทศแทนนะครับผมอ่ะ
ค่ะ
เที่ยวในประเทศเชิญครับคุณจิม
ค่ะคุณรณชิตคะจากแล้วแล้วอย่างมาตรการภาครัฐเนี่ยเขาเตรียมที่จะออกมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยเหลือนะคะในส่วนของการท่องเที่ยวมากขึ้นทั้งการเปิดประเทศนะคะมาตรการอย่างนี้นะคะสายการบินไม่ต้องเว้นที่นั่งเรื่องค่าธรรมเนียมนะคะแล้วก็เม็ดเงินมาช่วยกระตุ้นที่พักต่างๆนะคะ ตรงนี้ค่ะจะช่วยในส่วนกระตุ้นยอดใช้จ่ายการท่องเที่ยวกระตุ้นเอ่อ
ประเมินยังไงกับมาตรการภาครัฐฮะครับครับ
เม็ด อ่า นะคะ
คือคือจริงๆแล้ว รัฐเนี่ยเล็งเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดัน จี ดี พี ไทยให้เติบโต แต่ละปีเนี่ยรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นอยู่ตลอดเวลา รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ฉะนั้นมาตรการต่างๆเนี่ยในช่วงนี้หลังโควิดเนี่ย รัฐบาลจึงพยายามที่จะส่งเสริมที่ว่ามีสามแพ็กเกจออกมานะฮะจะโปรโมทช่วงกรกฎาคมจนถึงตุลาคม ผมว่าก็เป็นช่วงที่ดีเพราะปกติ ฤดูกาลการท่องเที่ยวของของไทยเนี่ยที่มากที่สุดเรียงลำดับคือไตรมาสหนึ่ง สี่ สาม แล้วก็สองซึ่งไตรมาสสองเนี่ยมันผ่านไปแล้วเป็นช่วง low season ตอนนี้กำลังเข้าสู่ไตรมาสสามตรงนี้เป็นการกระตุ้นส่วนไตรมาสสี่เนี่ยคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วนะฮะดังทุกปีที่ผ่านมาเนี่ย เวลาการท่องเที่ยวประสบกับวิกฤตต่างๆรัฐบาลก็มีมาตรการกระตุ้นสำหรับ มาตรการหลังโควิดที่เริ่มผ่อนปลนสำหรับธุรกิจโรงแรมที่มีสามมาตรการเนี่ย มาตรการแรกเข้าใจว่า สำหรับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ แล้วก็อาสาสมัครนะครับตรงนี้ก็ดีนะครับที่ว่ามีการกระตุ้นให้ไปจัดอบรมสัมมนา ผ่านโรงแรมอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นทำให้รายได้มีโรงแรมมากขึ้นของโรงแรมมีมากขึ้น ส่วนอีกสองแพ็กเกจที่พยายามกระตุ้นว่าให้
ครับ
ห้าพัน บาท สามพัน บาทเนี่ยเป็นเรื่องห้องพักนะครับแล้วพันบาทคือตั๋วเครื่องบินในประเทศ domestic flight ได้พันบาทเนี่ยเป็นการเช่าทัวร์ในภูมิภาคนั้นๆผมว่าอันเนี้ยมันทำให้ supply chain ของโรงแรมเนี่ย มีการกระตุ้นทำให้เกิดรายได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เกิด multiplier effect ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับก็จะช่วย drive ให้เศรษฐกิจเติบโต คราวนี้ส่วนเซ็นทราเราเนี่ย คือเล็งเห็น มาตรการต่างๆที่รัฐกำลังจะออกมาเราก็มีคิดแคมเปญอยู่สองแคมเปญนะครับ ซึ่งคล้ายๆกัน
อืม
แคมเปญแรกเนี่ยคือ Healthy Heroes
อืม
ก็คือบรรดาหมอแพทย์พยาบาลอาสาสมัครท่านทำงานเหน็ดเหนื่อยมามากแล้ว ทางกลุ่มเราก็เลยคิดอย่างนี้ว่าถ้าท่านเหน็ดเหนื่อยต้องการพักผ่อนเนี่ยมาพักกับเซ็นทรากับเรานะครับโดยที่เราจะให้สิทธิพิเศษเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายว่าเรามี e-cash voucher เหมือนกัน ถ้าเผื่อเข้าจองช่วงนี้เนี่ยจะมาพักเมื่อไหร่จะได้จนกระทั่งถึงปีหน้า
ครับ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมเลยนะครับสมมติว่า cash voucher มีมูลค่า หนึ่งพัน เวลาไปพักโรงแรมในกลุ่มเซ็นทราก็สามารถเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็จะแล้วแต่ ผู้ที่มาพักว่าจะไปทำบุญกับ สภากาชาดไทยหรือมูลนิธิชัยพัฒนา นะเพื่อช่วยเหลือสังคม นะอันนั้นเป็น Help the Hero อันที่สองคือ Stronger Together คือเข้มแข็งแข็งแรงด้วยกัน คล้ายๆเราไม่ทิ้งกันแบบนั้นนะฮะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็น เป็นแพ็กเกจซึ่งเรา เสนอ ให้ฟรี half board แล้วก็พักสี่คืนหรือมากกว่าเนี่ยเรามีฟรี Wi-Fi แล้วก็เด็กไปพักได้สองคน เอ่อไปพักเป็น Family Suite หรือระดับ Pool Villa ก็มีหลายระดับราคา เพราะว่าโรงแรมในเครือเราเนี่ยมีตั้งแต่ ระดับ Cozy ซึ่ง Affordable Lifestyle เนี่ยจนถึงระดับห้า ห้าดาวนะครับ
กลับ
อย่างเช่นห้าดาวเนี่ย ราคา สามพันเก้าร้อย เราก็ ให้ voucher ซึ่ง จ่ายเพียง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอย่างเช่นที่ Central World ที่พัทยาที่ภูเก็ตที่กระบี่ซึ่งเป็น Grand Hotel นะครับ แล้วก็อีกระดับหนึ่งคือ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทจากราคาเต็ม สองพันแปดร้อย นะครับ ก็มีทั้งที่ลาดพร้าวที่กระบี่อ่าวนางสมุยคุ้มพญาเชียงใหม่ ที่ระยองอย่างเนี้ยนะครับ แล้วอีกระดับหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทเนี่ยจาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ตัวนี้ก็มีที่ศูนย์ราชการนะครับ ที่เอ่อ เซ็นทรัลมาริสจอมเทียนที่เกาะช้าง นะครับ แล้วก็ที่อุดร แล้วอีกอีกระดับหนึ่งก็คือ เก้าร้อยหกสิบ บาท จากราคา หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็คือที่พัทยานะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ที่ซันไลซ่าโคซี่สมุยโคซี่พัทยา อันนี้ เก้าร้อยหกสิบ บาท ก็จองจองในช่วงนี้แล้วก็จะไปพักเมื่อไหร่ก็ได้จนถึง
โอ้
สามสิบ พฤศจิกายนปีหน้าเลยครับ
โอ้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพว่าเราเนี่ยเก็บนะคือเก็บทุกเม็ดนะฮะก็คือล้อกับไปไปฝั่งของรัฐบาลด้วยนะครับทีนี้ผมถามนิดนึงฮะณขณะนี้เนี่ยความมั่นใจในการกลับมาเปิดโรงแรมของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้เราเปิดสักเท่าไหร่ครับแล้วก็มันมีโอกาสที่จะเปิดเต็ม
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่อย่างไรฮะ
คือที่ผ่านมาหลังจากมีพรกฉุกเฉินตอนประมาณเดือนมีนาคมนะฮะเราก็ต้องปิดเหลือเพียงสองโรงแรม คือที่เซ็นทรัลศูนย์ราชการที่เปิดอยู่ แล้วก็เซ็นทรัลแกรนด์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งเป็น flagship ของเรานะครับ ก็ก็เปิดเพื่อให้บริการกับลูกค้าอย่างเซ็นทรัลที่ศูนย์ราชการเนี่ยก็ปรากฏมีธนาคารแห่งหนึ่งซึ่งเขามีศูนย์เอ่ออยู่ทางภาคเหนืออยู่ทางเหนือของกรุงเทพแล้วมีบุคลากรที่จำเป็นจะต้องหาที่พักแถวนั้นก็มาตกลงกับเราก็พักอยู่ประมาณเดือนเดือนครึ่งนะครับ เอ่อแล้วก็ส่วนที่เซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์เราก็เปิดเพื่อรับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่ตกค้างไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศไทยได้ก็มีส่วนหนึ่งที่มาพักกับเรานะครับ คราวนี้หลังจากที่มีการผ่อนปลนคลายล็อก ค่อยๆออกมานะครับทางกลุ่มเราก็มาพิจารณาอย่างนี้ครับว่า เอ่อระหว่างที่เราปิดเนี่ยเราต้องแบกต้นทุน อยู่เท่าไหร่นะครับถ้าถ้าเปิดอัตราการจองเนี่ยเท่าไหร่เราถึงพิจารณาเปิดซึ่งพิจารณาทั้งกลุ่มเนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตอนนี้เราเปิด
ครับ
Booking ดูต่างๆเนี่ย ก็ตัดสินใจแล้วว่า ตั้งแต่ นอกจากสองโรงแรมที่กล่าวไปแล้วที่เปิดเนี่ยกลางเดือนนี้ที่ผ่านมาก็ทยอยเปิดนะครับทยอยเปิดนะครับอย่างที่พัทยาระยองนี่เปิดอยู่แล้ว นะครับ
ครับ
แล้วก็ทยอยเปิดไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับหนึ่งกรกฎาคมก็เปิดแล้วก็ที่สุดท้ายที่จะเปิดคือที่มาลดีฟหนึ่งสิงหาเพราะว่า airport ของเขาจะเปิดเต็มที่ก็คิดว่าหนึ่งสิงหาคมเนี่ยคงจะเปิดทุกโรงแรมครับ
ครับ
อืม
อ๋อหนึ่งสิงหาคมน่าจะเปิดทุกโรงแรมเลยเหรอครับ
ครับก็รวมที่มาลดีฟซึ่งเป็นแหล่งสุดท้ายแต่ว่า เริ่มตั้งแต่ กลางเดือนนี้เนี่ยเริ่มทยอยเปิดละแล้วก็ หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมก็จะเปิดมากขึ้นแล้วก็เหลือสองโรงสุดท้ายที่มาลดีฟเนี่ยเปิดหนึ่งสิงหาครับ
ค่ะ
ครับคือถ้าเกิดว่า occupancy rate เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคือกำไรแล้วใช่ไหมครับคือคุ้มทุนแล้วถูกไหมฮะ
คือคือถ้า สามสิบเซนต์เนี่ยมันจะมีรายได้เข้ามาแล้วทำให้เราขาดทุนลดลง นะเพราะว่าตอนที่ปิดนี่รายได้มันศูนย์มันก็มียอดตัวหนึ่งต้นทุนที่แบกภาระอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วก็จุดที่คุ้มทุนจริงๆก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็น่าจะอยู่ได้มีกำไร bottom line ครับ
อ๋อคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือ cash flow เป็นบวกถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ cash flow เป็นบวกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบคุ้มทุนก็ต้องเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปีนี้ประเมินกันว่ามันจะช่วยมันจะถึง
ประมาณนั้นครับ
ห้าสิบ ไหมฮะ
เอ่อที่จริงเราก็มีการประมาณการภายในทำเป็นสาม scenario นะครับ ก็ในกรณีที่ worst case จริงๆเนี่ย เอ่อถึงสิ้นปีนี้เลย ถ้าเผื่อการระบาดมีรอบระลอกที่สองหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ cash flow เราก็ยังอยู่ได้สบายจนถึงปีหน้าก็ยังมีก๊อกที่สองที่รองรองรับอยู่นะครับ เอ่อแต่ว่าอีก scenario หนึ่งเนี่ยก็คือเราเดาถูกเลยว่าจะเริ่มผ่อนคลายตั้งแต่มิถุนากรกฎาเนี่ยซึ่งไตรมาสสองเนี่ยพูดง่ายอัตราการเข้าพักเนี่ยเป็นเป็น single digit นะครับ ส่วนไตรมาสสามเนี่ยขึ้นไปมาสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ากลุ่มเราก็concern เรื่อง social distancing นะครับว่าไม่ใช่ว่ารับเยอะๆแล้วเดี๋ยวจะมีการระบาดเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับแล้วก็ไตรมาสที่สี่เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยทั้งปีอาจจะใกล้ๆห้าสิบเพราะว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราไป เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
ฉะนั้นรวมกันสี่ไตรมาสก็แถวๆห้าสิบฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นเอาประมาณนี้ก่อนจริงๆอยากรู้ RevPAR นิดหนึ่งเรามีการประเมิน RevPAR ไหมฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วยช่วยเหลือเกินนะครับก็อาจจะทำให้ RevPAR ลดลงหน่อยไหมครับหรือยังไงครับ
คือ RevPAR จริงๆปีนี้ต้องยอมรับว่ามันติดลบสองตัวนะฮะเนื่องจาก occupancy ซึ่งแต่เดิมมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปีแต่ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันจะถูก occupancy คือจำนวนลดลงแต่ room rate ด้วยที่แข่งขันกันนะครับก็มีการโปรโมชั่นมีแพ็กเกจอย่างที่ผมเรียนเนี่ยฉะนั้น RevPAR ปีนี้ก็คงจะติดลบนะครับ
กลับกลับกลับอ่ะนะครับงั้นประมาณนี้ก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณอย่างยิ่งครับคุณภัทธิราและคุณเฉลิมชัยครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ